หนึ่งพันห้าร้อย บาทวันนี้มีเปิด hood ไหมวันนี้ไม่ได้เปิดเลยแม่เพราะว่าพี่เพิ่งเปิดไปเองนะเอฟพลอยก็เพิ่งเปิดไปแม่จ๋า hood อะนะคะงาน hood ป้าย วาย ซี นะคะขอรีวิวหลังบ้านได้เลยเพิ่งเปิดไปเลยแม่นะคะวีไม่ได้เปิด hood ให้วันนี้นะคะขอมาโชว์พวกงานแบบแร่ๆก่อนงานที่แบบจัดโปรโมชั่นให้ก่อนนะจ๊ะ นี่ พันห้าพูดเล่นไป RED ยี่สิบห้า เอส เอส ตัวแรกนึกว่าพันเก้าโอ๊ย พันห้าเองตัวนี้ เออนี่แน่นมากแน่นมากแน่นมากอ้าวมา พืบ
พี่วิ
จ๊ะ ฮะ อะไรวะ <laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่ลูกสุดท้ายแล้วลูกค้าตัวเนี้ยวิเปิดเป็นรอบเช้าลูกสุดท้ายแล้วนะใครอยากได้ตัวสเวตเตอร์ วาย ซี ซี เอฟ มาได้เลยลูกค้า นะใครอยากได้สเวตเตอร์ วาย ซี ซี เอฟ มาได้เลยอ่ะตัวนี้ พันห้าร้อย บาท ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาโปรโมชั่นนะคะงานเดท
<coughs>
เดทเน้นสั้นนะแม่เดทเน้นสั้นตัวนี้นะคะ
อุ๊ยวินเทจวินไซมาตาลาดาและหนึ่งด
เอ อนี่ปูระมาณนี้เลยคืออันนี้แบบลายสวยมาก
ใช่หนูชอบอะไรแบบนี้มาก
ลายสวยมากคุณแม่นี่จ้ะตัวนี้เดรสเน้นสั้นนะ เรสยี่สิบห้า เอส เอส ราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย หนึ่งพันห้าร้อย วันนี้ยังไม่ได้เปิดคาร์ดิแกนแม่ วันนี้วิยังไม่ได้เปิดคาร์ดิแกนครับ เดี๋ยวอาจจะรอก่อนนะเพราะว่าคาร์ดิแกนตัว แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ หมดทั้งบูทั้งแพนด้าเลยก็เลยไม่ได้มาเปิดนะลูกค้าจ๋าคาร์ดิแกนไม่มีของเลยอะตอนเนี้ย นะคะอุ้ยนี่สวยลูกค้าอันนี้พันเก้าร้อยนะลูกค้า
พันห้าพันห้า
งานรวมเออพันห้าร้อยงานรวมแบบนะรวมแบบวัยรุ่นสาวออฟฟิศรวมวัยนะคะตัวนี้เล่นได้เลยใครที่แบบอยากขายงานได้ในราคาไม่ถึง สองพัน บาท นะในราคาไม่ถึง สองพัน บาทตัวนี้ได้เลยจ้ะแม่งานรวมเนื้อผ้าด้วยนะชอบตรงมันรวมเนื้อผ้านี่แหละ นะรวมเนื้อผ้ารวมวัยรวมแบบเลยประมาณนี้ลูกค้านะคะตัวนี้จะเน้นสั้นนะคะไม่ได้แบบว่ายาวนะ
โอ้ย
ก็ประมาณแบบเข่าเลยเข่า นะประมาณเข่าเลยเข่าไปนิดนึงคุณพี่หนึ่งพันห้าร้อยและได้ขนาดเนี้ยคุณแม่ดูนะปึ๊บ แล้วคุณพี่ได้ประมาณเนี้ยอู้ซูมเลยผ้าใหม่นะ
นี่ผ้าใหม่มาก
เออ แม่จริงๆก็ไปคัดได้เลยนะหัวหางกลางผ้าอะไรอย่างเงี้ยงานผ้ายืดขายราคาเท่าไหร่งานผ้าคอตตอนงานผ้าแบบว่าเนี่ยอาจจะมีแบบว่ามันรวมแบบใช่ไหมว่าจะมีแบบกล้ามมีแขนกูดแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยคือคราปนไปเลยนะคะผ้าชีฟองซิลลินินนะคะลูกค้า แบบ everything อ่ะพันพันห้าร้อยนะหนึ่งพันห้าร้อยบาทแม่รวมไว้รวมมือนะมีสไตล์แบบผ้าเรยอนผ้าสะดุ้งไปด้วยนี่อันเนี้ย อุ้ยอันนี้ดีอ่ะนุ่มมากลื่นมากลูกค้า เออเว้ยนี่ไซส์ดีมากคุณแม่ ไซส์แบบ คนตัวใหญ่ได้อะนะคะ รวมแบบจริงๆตัวนี้นะคะอันนี้เป็นตาข่ายฟิวตาข่าย
บาสต่อให้เดส
ไม่คิดว่าเดือนเนี้ย
ใส่แบบ ใส่นอนเก๋ๆ
แบบ
แค่นี้เดือน
เลิศๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดือนเนี้ยครบสามเดือนที่เรา
เหมือนเอี้ยมเลย แม่ดูดิเอาวิเอาเทียบกับตัววีนะ
ครบสามเดือน น่าจะได้เดือนหน้า
ตัวนี้เป็นลายมิกกี้เมาส์
ถ้าได้เดือนเนี้ยคือวงแน่
มันเป็นลายมิกกี้เมาส์น่ารักมากเลย
สามเดือนกว่าเพราะว่านะมันเลยสิบห้า
นะคะหนึ่งพันห้าร้อยอ่ะรหัส ซี เอฟ มาได้เลยจ้ะ
ลอลิงหนึ่งแปดค่
ได้เดือนที่หก
ลอลิงหนึ่งแปดหนึ่งพันห้าร้อยบาทรีวิวส่งให้ฟรีลูกค้า
ะ เพราะว่า
ลอลิงหนึ่งแปดนะ
ถ้าเดือนเนี้ย
ลูกรีวิวแม่จ๋ะอุ๊ย
ครบสามเดือนอ่ะมันวันที่สิบห้า
อันนี้สไตล์แบบ
อันเนี้ยก็สามเดือนกว่า
สามมูรภูมิมาก เออนี่ดูแขนสิสวยจึ้งเนาะลูกค้าจ๋าลอลิงหนึ่งแปดรีวิวจ้ะลูกค้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งให้ฟรีไปเลยลูกนี้นะคะลูกนี้ส่งให้ฟรีไปเลยใครจะรับพิมพ์มาได้เลยแม่พันห้า เนี่ยไปลงนัดขายเล่นๆตัวละแบบห้าสิบแปดสิบคือต้นทุนมันแค่แบบสิบกว่าบาทตัวเนี้ย นะคะต้นทุนประมาณสิบกว่าบาทเลย
ดีขึ้น
อันนี้อาจจะมีแบบสีตกนะลูกค้าอันนี้แจ้งตำหนิเลยนะคะไปขายเป็นงานหางผ้าได้นะคะนี่เลยสีขาวประมาณนี้แม่ลอลิงหนึ่งแปดนะใครอยากได้พิมพ์มาได้เลยแม่จ๋า
ประมาณกี่ตัวจ๊ะ
ประมาณกี่ตัวจ้าตัวในวิตีประมาณร้อยบวกลบเลยนะประมาณร้อยบวกลบเลยแม่ร้อยบวกลบเลยเพราะว่าหนึ่งน้องอะรวมเนื้อผ้า นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าแบบผ้าซิลผ้าซาตินผ้าผ้ายืดอะไรอย่างเงี้ยผ้าชีฟองนะคะลูกค้าจ๋าครับแบบรวมแบบรวมไหว
ตีฟอง
พันห้าร้อยเออพันห้าร้อยอ่ะแม่ขายเล่นๆลงนัดเนี่ย เสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะขายอะไรลองเดทก่อนไหมล่ะพันห้าร้อยส่งให้ฟรี
มีห้าลูกสุดท้าย
นะคะ ลูกนี้ลูกสุดท้ายมีลูกเดียวลูกค้าใครจะรับพิมพ์มาได้เลยจ้ะแม่
ห้าลูกสุดท้าย
ลอลิงหนึ่งแปดจ้ะ
ก็ สุด
โอ้ห้าลูกสุดท้าย
ใช
ฟังแล้วลูกสุดท้าย
่
<laughs> ลอลิงหนึ่งเก้าลูกใหม่หนึ่งลูกมาแล้วเอ
ขอบคุณค่ะ
อพี่หน่องเอาไปแล้วหนึ่งนะคะพี่หน่องเอาเพิ่มมารีวิวจึ้งใจอยู่นะดูสิวิเทียบเลยเนี่ย
ก็บอกไม่ดี
ผ้าอันนั้นเป็นผ้าชีฟองลายลายสวยนะลูกค้าลายสวยนะเนี่ย แม่แม่บ้านไหนชอบลายแบบเนี้ยโอเคเลยนะลอลิงหนึ่งแปดนะลูกรีวิวลูกค้าจ๋าส่งให้ฟรีเด้ออันเนอันเน มา ใครจะรับใครจะรับแม่จ๋าลอลิงหนึ่งแปดรีวิวส่งให้ฟรีแขนตุ๊กตาสไตล์โลลิต้าสไตล์สาวเวียดนะคุณแม่ค่ะอู้มาอีกแล้วน้องแพรหยิบมาได้ดีมาก หยิบมาได้ดีมากลูกพึกนี่เลย สวยมากคุณพี่ใครเอาตอนนี้ลอลิงหนึ่งแปดรีวิวยังไม่โซเอานะลูกค้า พิมพ์มาได้เลยจ้ะลอลิงหนึ่งแปดครับผม ส่งให้ฟรีด้วยนะไม่เอาหรอก แม่พันห้านะ เนี่ยเงินพันห้าไปทำกำไรได้แบบเงินทุนหลายพันเลยนะ
หึ
ลูกค้า
ตัวป๊อสวย
อุ๊ยอันนี้แหละอันนี้แหละวืบแขนตุ๊กตา นี่เลยสไตล์สาวออฟฟิศลูกค้าอุ๊ยสวยมากคุณแม่ เอาดี ใครจะรับจ้าใครจะรับตัวนี้ลอลิงหนึ่งแปดนะลูกค้า รีวิวส่งให้ฟรีนะแม่ เอาเลยเอาเลยอันนี้
ทรงซ้อ
ยั่ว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 
เด็กทรงซ้อ
เออเป็นเดรสแบบนะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
เดรสมี taste นิดนึงอ่าเดรสมี
เออ
taste น้องแมวนะตัดคอด้วยสีลายกุดนะคะเออกุดจี <laughs> เออสวยจึ้งมากแม่จ๋าเอาได้เลยอุ้ย สไตล์อุ้ยโลลิต้ามาอีกแล้วอะลูกค้าเนี่ย ประมาณนี้แม่พันห้านะ หนึ่งพันห้าโลอุ้ยนี่แหละแฟชั่นโชว์ได้เลยป๊อตเออเข้ามา <laughs> เออประมาณนี้นะคะอันนี้คอบัวนะลูกค้าพันห้าร้อยบาทใครจะรับลอลิงหนึ่งแปดนะจ้ารีวิวส่งให้ฟรีจ้ะนะลูกใหม่ลูกค้าใครอยากได้ลูกใหม่ลอลิงหนึ่งเก้านะคะลอลิงหนึ่งเก้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ซี เอฟ มาได้เลยจ้ะแม่ใครมาย้อนดูไลฟ์แล้วแบบโอ้น้องขา ว่างไหมลูกรีวิวทักได้นะแม่ลูกรีวิวทักได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะดูให้ว่าแบบลูกรีวิวตอนนั้นยังว่างอยู่หรือเปล่านะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทใครจะรับพิมพ์มาได้เลยแม่
ไอแบร์ ไปตลาด
เดี๋ยวพี่เซน
นะคะ ตัวนี้งานเดรสรวมแบบรวมวัยมีแค่สี่ลูกใหม่เอ้ยสามลูกแล้วสามลูกใหม่และหนึ่งรีวิวคุณพี่นะคะสามลูกใหม่และหนึ่งรีวิวลูกค้า
พาไปกินก๋วยเตี๋ยว ฮะ ไปปะ
นี่ค่ะอุ้ยอันนี้เป็นสไตล์แบบชีฟองผ้ามงมีลูกเล่นนะคะ เอ้ยชอบชอบตรงที่เป็นแบบพวกผ้าเลยอนนะแม่ผ้าเลยอนผ้าสะดุ้งลื่นอย่างนี้ชอบมากเลยนะเนี่ย ลายสวยไงมันเด้งเนี่ย เออแม่แม่มาไหนชอบ
รีวิวยังว่างนะจ๊ะ
รีวิวยังว่างนะเนี่ยลูกค้าสไตล์โลลิต้าออกเออสไตล์โลลิต้าออกเยอะแล้วนะลูกค้าจ๋าลอลิงหนึ่ง
ไม่เอาได้ไง ปล่อยให้ว่างได้ไงคุณแม่
นี่ สายเดี่ยวแบบนี้ก็เซ็กซี่ไปอีกแบบ
ใช่ไหมเนี่ยลูกค้าผ้ายงผ้ายืดอย่างเงี้ยคุณพี่นะผ้าคอตตอนเลยอนผ้าแบบผ้าซิลผ้าซาตินนะคะงานเดรสแบบรวมแบบรวมวัยไปเลยสวยมาก
พี่วีเคยเห็นไอ้นี่ปะที่เขาเป็นเดรสสายเดี่ยวแบบเนี้ยบางคนใส่บางคนใส่กับเสื้อ
แม่เสือสาวอะไรตาสวย
บางคนใส่กางเกง
อ่อนละทวย
อ่ะเออ
ยีน เออ
ประมาณนั้นลูกค้าเนี่ย
สไตล์เกาหลีโคเรีย
แซบๆหน่อยอะไรอย่างงี้อุ้ยอันนี้ลายแม่ฉัน ชอบมากเลยเอาจริงๆขายดีนะ
<laughs>
แม่ชอบใส่นอน
แม่แม่ชอบนะตัวละห้าสิบตัวละแปดสิบลูกค้าเดทอะเนี่ย
ใส่นอนสบายมาก
ใส่นอนสบายใส่เที่ยวใส่ไปนู่นไปนี่ได้เลยลูกค้าพันห้าร้อยบาทรีวิวลูกรีวิวที่รีวิวอยู่ยังว่างนะแม่ รีวิวที่วีรีวิวอยู่ยังว่างผู้ใดซีเอาก็ ซี เอฟ มาได้เลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลอลิงหนึ่งแปดนะแม่ลอลิงหนึ่งแปดเดี๋ยววิจะลงไลฟ์ไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะคะลูกค้าอุ้ยน่ารักว่ะนี่ลูกค้าพันห้าร้อยนะลูกค้าใครจะเอารีวิวลอลิงหนึ่งแปดนะจ๊ะอ่ะโอ้ไม่ได้แขวนหรอโอเคประมาณนี้คุณพี่ใครอยากได้รีวิวตัวศูนย์หกสอง ซี เอช ก็ ซี เอฟ มาหลังบ้านได้เลยนะคะรีวิวตัวนี้เดทแฟชั่นเน้นสั้นยังว่างอยู่ลอลิงหนึ่งแปดนะคะอยากได้ก็ ซี เอฟ มาทางแชทได้เลยนะคะระบบดูดนะคะลูกค้าขาเนาะถ้าระบบไม่ดูดก็ทักหาแอดมินว่าอ๋อติดปัญหาตรงไหนก็ถามมาก่อนนะแม่นะเอออย่าเพิ่งใจร้อนไปนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงรอบบ่ายสามโมงมาเจอวีกับน้องๆใหม่อีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวช่วงเช้าวีกับน้องไปก่อนนะคะแม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย